แล้วเธอจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
รุ่นนี้รุ่นที่สามสิบสี่ครับ
เธอเจอไหมอ่ะคณะกรรมการของเราเก็บของเสร็จบิณฑบาตต่อเลยอ่ะ
โอเคค่ะตอนนี้นะคะที่บูธ
สิบเอ็ดสามสามสิบเอ็ดสามหนึ่งสาม
มอร์ตี้มีกิจกรรมอยู่นะคะมอร์ตี้มีกิจกรรมอยู่นะคะกดไลค์แฟนเพจนะคะถ่ายรูปกับน้องเหมยหลิงรับที่เปิดขวดไปเลยนะคะฟรีๆเลยค่ะ
อ่าเอาที่เปิดขวดมาเปิดน้ำบล็อกได้เลยนะครับ
พร้อมเสมอเจอกัน เฮ้ยผัวเมียคู่นี้สลับร่างกันแล้วว่ะ
ทำงานกันเป็นทีม
สิบสองหนึ่งหนึ่งสาม
จากพยาบาลเปลี่ยนเป็นหมอขับซะแล้ว
เป็นผู้หมวดผู้หมวดคอมค่ะผู้หมวดคอม
อันนี้ผู้ป่วยเหรอ่ะ
ผู้หมวดผู้หมวด
ใครป่วยวะดูทรงแล้วใครป่วยตรงนี้
อ๋อ หมอที่ประจวบคีรีขันธ์นะ
นะคะมีกิจกรรมนะคะกดไลค์เพจนะคะแล้วก็ถ่ายรูปกับน้องเหมยหลิงนะคะแล้วก็รับไปเลยที่เปิดขวดนะคะเผื่อวันนี้ใครจะเปิดขวดครับ
น้องน้องน้องเหมยเนี่ยเปิดขวดเก่งมากเลย
ใช้ที่เปิดปะ ใช้อะไร
เอา ถ่ายรูปก่อน
อ๋อ
อ๋อ
สิบเอ็ดสี่แปดเก้า
สิบเอ็ดสี่แปดเก้า
โอ้โห
งู งูเขียวหำไหมอะไรนะ ไอ้งูเขียวหำไหมอะไรนะ ฮะ
พูดเดี๋ยว
อ๋อหางไหม
ไม่มั่นใจนะอันนี้ต้องไปลองฝึกดู
เจ้าหน้าที่สนามครับ ไอเวร
สิบสองศูนย์ห้าแปด
จะปิดทำไมละเงินทั้งนั้นดมเข้าไปไม่ต้องปิด นี่เงินทั้งนั้นเลยแหมไม่ชิมฟัน ไอเวร
คันนี้แรงว่ะ ข้อเกียร์ยกล้อ
เออเรียบร้อย
ใส่ท่อสปอนเซอร์เราจะด้วย
สิบเอ็ดสี่ห้าสี่
<laughs> ยายแล้ว
เดี๋ยว บ้านบึ้มนะกลับบ้านปูนในบ้านบึ้มนะไม่ได้ รักนะที่รักขี่ดีๆนะจ๊ะ
โอ้นี่เขาเรียกว่า พื้นที่ปลอดภัยจริงๆนะ
มึงจะขี่กูทำไมเนี่ยโว้ย โอเคกูไม่มีผัวจบ วันนี้จบ เดินไปก็จบที่ กูทำจบที่
สิบเอ็ดสาม
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสองสี่สี่
สองสี่สี่แม่
โอ้โห
เอาอะ
มาเรียบร้อย
เก็บรถไอทิศไอทิศเก็บรถ
เอา
มาแล้ว
มาอีกแล้วเหรอ
กูเกี่ยวค่ะไม่ไม่
อ๋อเขาสมัครสองเบอร์ใช่ไหมพี่ป๊อป
ใช่ครับ
อ่า
จริงๆ
ไม่เข้าใจว่า
และสวยของเราจบไปที่
หนึ่งจุดแปดศูนย์หนึ่ง
จบไปที่
สิบเอ็ดเก้าห้าหก
สิบเอ็ด เก้าห้าหก
คันนี้เป็นผู้หญิงขับ
วันนี้ผมถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงสุดที่ได้นำป๊อกบ้านปูนมาพากรถฮาร์เลย์เดวิสันด้วยนะครับเพราะปกติแล้ว
หวาน หวานเชียว
อ่ะหวานไหม
หวานมาก
อ่าปกติแล้วพี่ป๊อกก็จะพากหนังตะลุง
ยังอยู่ในรุ่นของสามสี่ครับ
เออ
อ่าแล้วก็พากไอ้ไอ้บั้งไฟบุญบั้งไฟ
ได้
เรือ
เอาเว้ย lady เว้ย แพนเองแพนเอง
หนึ่งเดียวสาวสวยของเราในหัวสามสิบ
บวกเลยบวกเลย
และน้องแพนจบไปที่ สิบสองจุดหนึ่งเก้าเก้า